ทุกคนมากินมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง ข้าวเยอะไปหน่อย
ข้าวไหน
นะ
นิดเดียวเองข้าวอ่ะ
กินกับข้าวกี่อย่าง
สาม
นี่ชิมทุกอย่างเลย อร่อยทุกคน
ใส่ผักไปแล้วมันเยอะมากเลยอะ
อือหือ ไม่เป็นไรคือ ไม่เป็นไรกินทิ้งกินขว้างเอา
คนไปจบ
เอาก็เหลือแต่น้ำไงก็ควานกินแต่เนื้อไปไงผักก็หลบๆอ่ะ นี่เอาน้ำมาน้อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวยก
เป็นอันนี้ป่ะ
สู้ไอ้นั่นไม่ได้ อะไรวะเมื่อที่เมื่อเช้ากินอ่ะ
เขียวหวาน
อืม
อืมอร่อยเมื่อเช้า
เข้ากันว่ะ
เมื่อเช้ากินกับแกงเขียวหวานอร่อย ใช่ไปกินกับขนมจีนแต่พี่กินกับข้าว อร่อยเขียวหวานอร่อย ไม่รู้เราไปไหนแล้วมั้งเนาะ ไม่เห็นมีก็ทำตอนเช้าไง
อืม อันนี้อร่อย
ต้มยำเหรอ
อืม
ไม่เอามาเลย
อ่ะก็เมื่อกี้บอกว่าเดินเดินไปเอาไม่ใช่เหรอ
เอาไปอันนั้น
ดีนะไม่ขอไอ้นี่เข้ามาอีกอันนึง
เดี๋ยวพี่เห็นจริง
อืมอันนี้อร่อย
อร่อยมาก
ทำไมตอนทำขายเขาไม่ทำแบบนี้บ้างอะ
ยำก็อร่อยอยู่ มันเป็นหอยลายด้วยเหรอ ไม่รู้จะกินอะไรมันละลานตาเลย
หอยลายไม่เลือกเพราะว่ามันกินยาก
แม่เขาใส่ถ้วยให้อ่ะ
อืม ขนาดขนมขนมจีนนิดเดียวนะ เยอะอยู่ บายบายแล้วพบเจอกัน